ก่อนอื่นนะครับก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆวันเสาร์วันนี้กันด้วยนะครับเป็นวันหยุดแรกของครึ่งปีปีนี้นะครับเพื่อนๆนะแป๊บเดียวผ่านมาครึ่งปีแล้วนะฮะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะเป็นปลายปีอีกแล้วนะเพื่อนๆนะเวลาผ่านไปค่อนข้างเร็วนะครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ในตลาดคริปโตนะครับหลายๆเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นเพียบเลยนะเพื่อนๆนะซึ่งในขณะนี้นะฮะตั้งแต่ช่วงต้นปีจนมาถึงครึ่งปีในตอนนี้บิตคอยน์ที่หลายคนหนีออกจากตลาดหลายคนกลัวหลายคนไม่เอาแล้วหลายคนออกไปแล้วเนี่ย ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง asset ที่แรงมากๆในขณะนี้ถ้าเทียบกับรายใหญ่เจ้าอื่นหรือว่ากองอื่นๆหรือว่าดัชนีอื่นๆเนี่ยบิตคอยน์ทำได้ดีที่สุดเลยนะเพื่อนๆนะเห็นบิตคอยน์ลงแรงแบบนี้เห็นบิตคอยน์เป็นแบบนี้เนี่ยนะฮะขึ้นมา 83% ถ้าเทียบกับ NASDAQ เนาะเพียงแค่ 31% เท่านั้นเองนะครับนิกเกอิ 27% เท่านั้นเยอรมันนะครับ 15.98 ยูโรนะครับ 15.96 S&P 15% Spot Gold นะครับหรือว่าทองคำเนาะ 5.3% นะครับผม British Pound นะครับ 4.96% นะฮะดาวโจนส์ 3.8% เซี่ยงไฮ้ 3.6% แล้วก็อื่นๆนะฮะก็ถือว่าไม่ค่อยจะดีมากมายนักสักเท่าไหร่ในขณะนี้นะครับรวมถึง asset class ที่ลงไปแรงที่สุดในช่วงนี้นะครับก็คือ crude oil นะครับหรือว่าน้ำมันนะฮะลงไปถึง 12% นะแล้วก็ energy ลงมา 9% นะครับก็ถือว่า Bitcoin เนี่ยเป็นอีกหนึ่ง asset class ที่ to the moon มากๆในขณะนี้โดยเฉพาะถ้าเปรียบเทียบกับ สินค้าโภคภัณฑ์อย่างน้ำมัน ในขณะนี้ที่โอ้โหสวนทางอยู่พอสมควรนะเพื่อนๆนะน้ำมันลงไปแรงใช้ได้นะครับ 12% ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับก็ได้เห็นเลยแหละเนาะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ หลายๆคนคิดว่ามันจะขึ้นต่อหรือว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นคนส่วนใหญ่เห็นแล้วเนี่ยอย่างช่วงที่น้ำมันราคาขึ้นแรงมากๆช่วงสงครามยูเครนรัสเซียถ้าใครจำกันได้นะครับตอนนั้นโอ้โหน้ำมัน to the moon มากเลยถูกต้องไหม คนก็อาจจะซัดเข้าไปในขณะนั้นหรือว่าคนส่วนใหญ่ทั้งโลกก็มองเหมือนกันแล้วว่าเฮ้ยน้ำมันขึ้นแล้วน้ำมันขึ้นแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับเพื่อนๆนะกลับกันนะครับตอนช่วงที่ราคาบิตคอยน์เนี่ย ลงมาแรงมากๆแล้วลงมาจนคนหนีออกจากตลาดไปแล้วคนไม่เอาแล้วเนี่ย บิตคอยน์พัมขึ้นมา 80% ซะอย่างนั้นเพื่อนๆนะก็เรียกได้ว่าคนส่วนน้อยก็มักที่จะทำเงินกับตลาดได้อยู่ดีนะเพื่อนๆนะก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะให้คนส่วนใหญ่รวยได้อยู่แล้วนะคือจะเป็นคนส่วนน้อยเท่านั้นที่จะรวยนะครับอันนี้เท่าที่เราเห็นกันเนาะหรือว่าเท่าที่เราอ่านหนังสือหรือว่าดูข้อมูลต่างๆกันก็มักที่จะเป็นแบบนี้เพราะว่าคนส่วนน้อยเท่านั้นที่จะทำเงินได้นั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องแรกนะครับสำหรับทาง JP Morgan Chase & Co นะครับล่าสุดได้ออกมาพูดถึงกรณี Bitcoin ETF นะฮะว่าไม่น่าที่จะเป็น game changer หรือว่าไม่น่าที่จะมีอะไรตื่นเต้นหรอกนะครับไอ้ที่เราตื่นเต้นหรือว่าที่ชาวคริปโต hype กันอยู่ในขณะนี้ทาง JP Morgan Chase & Co บอกว่าเฉยๆนะครับไม่น่าจะเป็น game changer หรือว่าไม่น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนอะไร แบบที่ชาวคริปโตกล่าวๆกันมาพูดกันตามตรงนะฮะไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะฮะเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยไอตัว Spot Bitcoin ETF เนี่ยมันก็มีที่อื่นมาแล้วนะครับมีทั้งโซนยุโรปหรือว่าโซนอื่นๆก็มีมาแล้ว แต่ก็ไม่เห็นว่าจะได้รับความสนใจจากสถาบันอะไรมากมายนักสักเท่าไหร่เลยนะฮะนะเพราะว่าตัว Spot ETF เนี่ยโอเคทางฝั่งยุโรปก็มีอยู่แล้วแคนาดาก็มีอยู่แล้วเนาะแต่มีแค่ทางฝั่ง US เท่านั้นที่ยังไม่มี ซึ่งถ้าฝั่งสหรัฐมีก็คงไม่ได้แตกต่างจากที่อื่นสักเท่าไหร่หรอกเพราะว่าที่อื่นก็ไม่ได้เห็นจะตื่นเต้นอะไร หรือว่าไม่ได้เห็นจะมีความสนใจอะไรจากนักลงทุนสถาบันสักเท่าไหร่เลย อันนี้มุมมองของทาง JP Morgan Chase Co นะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นต้องยอมรับว่าตลาด US มันใหญ่กว่าที่อื่นเยอะมากเพื่อนๆ ถ้าเราดูนะอ่ะ US นะครับตลาดหุ้นนะ กินส่วนแบ่งปาเข้าไป 58%นะลองลงมาเป็น Japan หรือว่าญี่ปุ่นนะฮะ 6.3%คือลองนึกสภาพเพื่อนๆ US ต่างจากประเทศอื่นๆน่ะ เป็นแบบ 10 10 เท่าอ่ะเพื่อนๆนะก็ไม่ได้แปลกใจอะไรที่ ต่อให้มี Spot ETF ที่ประเทศอื่นๆ หรือว่าทวีปอื่นๆเนี่ยก็อาจที่จะมีเม็ดเงินต่างๆ โอเคแหละอาจที่จะมีการสนใจของสถาบันนะแต่คือโอเค ด้วยความที่เม็ดเงินมันอาจจะไม่ได้ใหญ่เหมือนอย่างทางฝั่งสหรัฐถ้าเราดูฝั่งสหรัฐ 58%ของ Market Cap นะครับใหญ่มากๆเพื่อนๆนะถ้าเราดูก้อนก้อนนี้ก็ได้นะเหมือนเป็นก้อนฟุตบอลเลยนะหรือว่าเป็นก้อนของทั้งโลกนะฮะจะสังเกตว่าส่วนใหญ่ก็คืออยู่ที่ทางฝั่ง United States นั่นเองนะครับซึ่งในณปัจจุบันนี้เนาะตอนปี 2022 นะครับนะอยู่ที่ 40 trillion เพื่อนๆนะหรือว่า 40 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับถือว่าใหญ่ใช้ได้เลยนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลของคุณอีริกกันบ้างนะครับเป็นหนึ่งคนที่เป็นนักวิเคราะห์ที่ดูในเรื่องของ ETF โดยเฉพาะเลยนะครับจากทางบูมเบิร์กนะจะสังเกตว่าในขณะนี้เม็ดเงินต่างๆ อันนี้คือทั่วโลกนะสำหรับกอง Bitcoin ต่างๆนะครับก็จะมีทั้งทางเยอรมันนะครับทางแคนาดานะครับแล้วก็ทาง สวิตเซอร์แลนด์นะครับนะสำหรับกอง Bitcoin ในขณะนี้นะครับซึ่งถ้าเราดูเนี่ยจะสังเกตว่าผู้นำที่สุดเลยนะก็คือทาง BTCE นะครับหรือว่าเป็นกอง Bitcoin ที่มาจากทางฝั่งเยอรมันนั่นเองนะครับนะถือว่าได้รับความนิยมหรือว่า กองหรือว่าเงินจากทางฝั่งเยอรมันหลั่งไหลเข้ามาเยอะใช้ได้ในขณะนี้นะครับนะถ้าเราดูนะในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยเขาบอกว่าปาเข้าไปกว่าตึ๊ดๆขอดูซิราวๆสักครึ่งพันล้านนะหรือว่า500ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเพื่อนๆในขณะนี้นะครับนะรวมกันประมาณ 66 ETF ในตอนนี้นะครับนะถือว่าโหดใช้ได้นะครับซึ่งทางแคนาดาเนี่ย โหดกว่าใครเพื่อนนะครับหรือว่าเป็นประเทศหรือว่าเป็นกลุ่มที่ลงทุนกับ Bitcoin ค่อนข้างเยอะนะครับนะก็เป็นประเทศที่มี trust ของ Grayscale ในช่วงก่อนหน้านี้ที่พัมตลาดขึ้นมาแรงใช้ได้นะ Grayscale ถือ Bitcoin 600,000 Bitcoin นะครับในช่วงที่bull run รอบที่ผ่านมานะครับก็ต้องรอดูว่าตอนนี้แคนาดาก็เริ่มที่จะซัดเต็มข้อลงเต็มแข้ง Bitcoin ETF ตอนนี้จะส่งผลมากน้อยแค่ไหนต่อราคานะอันนี้ก็ต้องไปว่ากันรอดูกันต่ออีกทีหนึ่งนะครับซึ่งจุดนี้หลายคนก็คงจะยังไม่ค่อยเชื่อนะว่าเฮ้ยมันจะมาจริงๆแล้วหรือเปล่าซึ่งเอาก็ตามตรงแล้วก็คงไม่มีใครรู้หรอกนะฮะว่าเฮ้ยมันจะมาหรือเปล่าจนกว่ามันจะมาแล้ว หรือว่าเราไม่รู้หรอกว่ามันจะขึ้นไปหรือเปล่า จนกว่าเราจะไปเห็นว่ามันขึ้นไปแล้ว ซึ่งเวลาที่มาเห็น เวลาที่เราเห็นว่ามันขึ้นไปแล้วเนี่ยบางทีมันก็อาจจะสายเกินไปแล้วก็เป็นไปได้เพื่อนๆนะอย่างเช่นปีเตอร์ลินช์นะครับที่บอกว่า things are never clear until it's too late นะครับนะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นว่ามันเคลียร์แล้ว มันก็จะสายไปแล้วนั่นแหละนะครับนะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับช่วงนี้ก็เห็น CEO นะครับจากทาง BlackRock ได้พูดถึง Bitcoin ในเชิงที่ดีอยู่พอสมควรออก ทีวีเลยนะเพื่อนๆนะออก Fox Business เลยนะฮะบอกว่า Bitcoin เนี่ยก็คือเป็นสินทรัพย์ที่เป็นสากลนะฮะรวมถึงเป็นทองคำดิจิตอลด้วยในณขณะนี้นะครับก็ซึ่งก็ถือว่าถ้าเป็นคนอื่นพูดอาจจะไม่ต้องฟังนะครับแต่ถ้าเป็น BlackRock พูดที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วเนี่ยพูดเนี่ย จะบอกว่าเขาโม้ก็คงจะบอกแบบนั้นค่อนข้างยากนะเพื่อนๆนะสำหรับคนที่เกลียด Bitcoin นะฮะแต่ก็ถือว่าต้องรอดูแล้วกันนะมันอาจจะเป็นเกมอะไรหรือเปล่าที่จะทำลาย Bitcoin แบบที่หลายๆคนพูดถึงหรือเปล่านะว่าเฮ้ย BlackRock มาเนี่ยอาจที่จะส่งผลที่ไม่ดีกับ Bitcoin ก็เป็นไปได้ซึ่งที่ฉะนั้นเราก็คงไม่รู้หรอกนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งเรื่อง น่าสนใจนะครับนะสำหรับตัว price prediction ของ Arthur Hayes นะครับหรือว่า founder BitMEX นั่นเองนะครับอีกหนึ่ง exchange เจ้าใหญ่นะก็ได้พูดถึงว่า Bitcoin เนี่ยราคา price prediction น่าจะอยู่ราวๆ760,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือว่า1 Bitcoin เท่ากับประมาณสัก 20 ล้านบาทราวๆนั้นนะครับเพื่อนๆนะก็ถือว่าสูงอยู่พอสมควรในณขณะนี้นะครับซึ่งส่วนหนึ่งนะที่เขาก็มองว่าน่าจะมาจากในเรื่องของผลพวงจาก AI นั่นเองนะครับนะซึ่ง Bitcoin เนี่ยก็มีโอกาสนะอันนี้เป็นมุมมองของเขานะอาจจะจริงหรือว่าอาจจะไม่จริงเพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะฮะว่า Bitcoin เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็น currency choice สำหรับ AI economy นั่นเองนะครับนะหรือว่า Bitcoin จะถูกใช้เป็น เงินนะครับสำหรับ AI economy นั่นแหละนะครับนะซึ่งเขาก็ได้คาดการณ์นะว่าการเติบโตของ AI ที่มันแรงมากๆในขณะนี้ ก็มีอยู่3 scenario เพื่อนๆนะมีคูณ 8x คูณ 23x หรือว่า extreme มากๆเลยเนี่ยคือคูณ 172x นะครับนะก็อย่างที่เห็นราคาราวๆ 765,900 นะครับเพื่อนๆนะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นแบบนั้นหรือไม่นะครับซึ่งถ้ามันไปแบบนั้นจริงๆเนี่ยก็อาจจะหมายความว่า Bitcoin เนี่ย Market Cap น่าจะอยู่ราวๆใกล้ๆกับทองคำเนาะทองคำอยู่ราวๆสัก10กว่า trillion นะครับเพื่อนๆนะ Bitcoin ยังไม่ถึง trillion เลยนะในขณะนี้นะซึ่งถ้าโตไปแบบนั้นก็น่าจะไปสูสีกับพี่ใหญ่อย่างทองคำนั่นเองนะครับนะก็ต้องรอดูกันต่อไปเพื่อนๆนะว่า AI จะมา drive ตลาด Bitcoin กันได้หรือไม่นะครับซึ่งถ้าเราดู AI ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆแล้วมันก็ใช้งานได้ดีมากๆเนาะหลายคนก็ชื่นชอบนะครับแล้วมันก็ใช้งานได้เป็นประโยชน์จริงๆอ่ะเพื่อนๆนะซึ่งถ้าเราดูนะ AI เนี่ยใช้ระยะเวลาเพียงแค่ 5 วันเท่านั้นที่คนเข้าไปใช้งานเนี่ย ถึงจะได้ 1 ล้านคนเพื่อนๆนะหรือว่า ChatGPT นี่แหละนะครับนะคนใช้งาน 1 ล้านคนภายใน 5 วันถ้าเราเปรียบเทียบกับ Netflix เนี่ยปาเข้าไป 3 ปีกว่าเพื่อนๆ Facebook ปาเข้าไปเกือบๆปีนะ Spotify 5 เดือนนะครับ Instagram 2 เดือนกว่านะฮะแต่ ChatGPT 5 วันเท่านั้นเพื่อนๆนะถือว่าแรงแล้วก็คนใช้งานเยอะที่สุดในณขณะนี้แล้วในเรื่องของอัตราการใช้งานนะซึ่งถ้ามันมาเปรียบเทียบกับ Bitcoin เนี่ยก็ถือว่าสู้ใช้ได้นะครับแล้วก็ล่าสุดมีทาง Lightning Lab นะครับได้เปิดตัวในเรื่องของเครื่องมือสำหรับการที่จะทำให้ AI เนี่ย สามารถที่จะมี transaction กับ Bitcoin หรือว่ามีระบบในเรื่องของการชำระเงินต่างๆกับ Bitcoin ได้นั่นเอง แล้วก็ AI นะ อารมณ์เหมือนอย่างที่คุณอาร์เธอร์เฮบอกไม่รู้ว่าไอ้เรื่องต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นเรื่องที่ เป็น story หรือเปล่านะ ถามว่ามันจะเกิดขึ้นจริงไหม อันนี้ผมคงไม่รู้หรอกนะฮะ แต่หมายถึงว่ามันเป็น story ที่ดีได้ไหม ก็ถือว่า กาวได้อยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยไม่ได้ คือโอเคแหละราคามันก็เติบโตตามพื้นฐานนะแต่หมายถึงว่าราคามันเติบโตจริงๆเนี่ยตามคนกดซื้อถูกต้องไหมฮะถ้ามันจะราคาพัมก็คือมันต้องมีคนซื้อถูกต้องไหมซึ่งก็ต้องรอดูว่า story แบบนี้มันจะมา drive ราคากันได้หรือไม่นะครับสำหรับ story AI แล้วก็ Bitcoin ที่เป็นเงินสำหรับ Ecosystem หรือว่าเศรษฐกิจ องค์รวมของ AI นะครับอันนี้ก็ต้องไปว่ากันรอดูกันต่อไปอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นแบบนั้น กันจริงหรือไม่นะครับซึ่งในขณะนี้ Bitcoin อยู่ที่ 30,300 นะฮะก็ถือว่า น่ารุ้นอยู่พอสมควรนะฮะว่าจะไปกันได้หรือเปล่านะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครติดตามข้อมูลหรือว่าดู trade setup ต่างๆก็คงที่จะรู้กันดีอยู่แล้วนะว่าจุดเข้าเนี่ยมันก็อยู่ราวๆตรงนี้นั่นแหละนะครับราวๆสัก 25,000 นะครับก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจในเรื่องของสูตรเทรด Bitcoin ต่างๆนะครับนะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่น่าสนใจเนาะเพราะว่า Bitcoin มันมีโอกาสที่จะขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าดูในเรื่องของ Trade Setup ต่างๆที่ผมนำมามอบให้สำหรับคนที่ support ช่อง Crypto Dog กันนะครับก็สามารถ support รายปีกันได้นะเพียง990 บาทเท่านั้นเพียงเดือนละ82 บาทหรือว่าวันละ3 บาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะถูกมากเลยนะก็ถือว่าเป็นการตอบแทนเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ support ช่อง Crypto Dog ก็จะมีเนื้อหาพิเศษต่างๆใส่ไว้ให้แล้วนะครับเป็นคลิปวิดีโอนะเข้าไปดูกันได้นะครับเพื่อนๆนะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้บัตรเครดิตนะก็สามารถสแกน QR Code กันได้เลยนะครับทำตามลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ที่ผมแปะไว้ให้นะขอบคุณทุกคนที่ทำการ support กันด้วยนะครับนะก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงแรกแล้วกันเนาะราคายังอยู่เท่านี้อยู่นะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับแล้วก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะครับผมสวัสดีครับ